สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง ทักทายพี่น้องทั่วโลกนะคะทักทายไปหาเพื่อนบ้านของฮาน้ำนะคะสปป.ลาวนะคะ ทักทายไปยังพม่ากัมพูชาเวียดนามนะคะเป็น FC ของยายบุญสุขสุขคนนะคะทักทายไปยังนะคะต่างประเทศทุกประเทศนะคะแล้วก็ในไทยด้วยสู่จังหวัดทุกมุมสุแก่พี่น้อง เอาเมื่อนี้เป็นอย่างคือเดี๋ยวมานั่งอยู่หน้าโต๊ะ อุปกรณ์ การกิน <laughs> อาหารการกินพี่น้อง <laughs> ยี่บนเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ พริกปลาทูแมงดานะคะพริกปลาทูแมงดาแล้วก็พริกปลาทูธรรมดาของเฮานะคะกินแมงดาพร้อม เป็น พริกผงนะคะพริกผงแก้วผงแมงดานะคะแล้วก็เป็นพริก ปลาทูนะคะพริกป่นปลาทู แล้วก็อันนี้ จะเป็นปลาร้าบองหรือว่าปลาร้าสับพี่น้อง นะคะเป็นปลาร้าบองหรือว่าปลาร้าสับยูทูบเบอร์ สูตรยายบนนะคะอ้าวพี่น้องบัดนี้ผู้ใดอยากสั่งกะสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะพี่น้องสั่งไปกินไปชิมเบิงอันนี้ยายบนขายให้สำหรับ ลูกค้าที่อยู่บ้านนอกเฮาพี่น้องอยู่บริเวณบ้านของตัวเองนะคะกระปุกย่อมเยาราคาย่อมเยานะคะอันนี้ แต่โมนี่นะคะเป็นกระปุกใหญ่นะคะเป็นกระปุกใหญ่ อันนี้ปุกละ50 บาทนะคะพี่น้องปุก50 บาท หลังจากเขาบ่ได้เฮ็ดคลิปรีวิวขายนะคะเฮ็ดคลิปรีวิวขายนี่มาโดนแล้วพี่น้อง ประมาณตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะ แต่เฮาก็ยังขายอยู่นะคะขายจนช่วงปีใหม่คือมันเบิดเลยบ่เหลือเลยพี่น้องบ่เหลือจ้ากระปุกเจ้าของก็บ่มีกิน มานี่ก็ลูกค้าก็ถามมาแล้วก็แถวแถวบ้านนะคะเพิ่นก็ มาถามทุกมื้อนะคะว่ามีเฮ็ดปลาร้าบองไปหยังสิพอดียายบุญก็ ว่างนะคะหลังจากปีใหม่ ญาติพี่น้องกลับกรุงเทพแล้วนะคะยายบุญก็ไปทำธุระส่วนตัวไปเฮ็ดพาสปอร์ตให้หยังมาแล้วบัดนี้ก็โอเคละว่างแล้ว ก็เลยไปตลาดมากับไปเอาปลาร้าจากแม่ค้าประจำเฮานะคะปลาร้าบดนะคะมาจากของก็มาปรุงเองนะคะพี่น้องมาปรุงเอง ปลาร้าของเฮาไม่มีวัตถุกันเสียเด้อพี่น้องบ่มีวัตถุกันเสียแล้วถามว่าเก็บไว้ได้นานไหมนะคะจังพริกปลาทูนี่ พริกปลาทูนี่เฮาจะนะคะ เฮาจะ ตำนะคะเฮาตำเฮา คลุกเคล้าปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาจะเอาไปคั่วนะคะไปผัดไปคั่วจนมันแห้งเป็นผงนะคะ เฮาถึงจะมาบรรจุนะคะมาบรรจุกระปุกกระป๋องไว้ เฮากะถ้าเฮาบ่ใส่ตู้เย็นนะก็อยู่ได้เป็นเดือน2เดือนนะคะแต่ถ้าเฮาใส่ตู้เย็นจะอยู่ได้นานเลยทีเดียวพี่น้องจะอยู่ได้นานเลยทีเดียวแล้วสำหรับปลาร้านะคะสำหรับปลาร้าของเราก็จะนะคะ วัตถุดิบของเขานะคะส่วนผสมส่วนประกอบนะคะจะเป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูด จะคั่วสุกหมดนะคะพี่น้องคั่วสุกเบิดทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นหอมกระเทียมนะคะคือเฮาคั่วสุกแล้วเฮามาบดนะคะมาบดเฮาจะค่อยเอามาปรุงนะคะปรุง ส่วนประกอบที่ปรุงนะคะก็จะมีพวกน้ำมะขามเปียกนะคะมะขามเปียกนี่ก็คือเฮาต้มน้ำให้เดือดเร็ว เฮาก็จังค่อยเอามะขามลงไปละลายนะคะเอามาผสมเอามาปรุงแต่งรสนะคะ อาจจะเป็นพริกป่น จะเป็นหอมเจียว เที่ยวนี้หอมเจียวยายบนบริษัทนะเป็นหอมขั่วนะคะเป็นหอมขั่วเป็นกระเทียมขั่วนะคะพี่น้อง ทุกอย่างคือเฮาขั่วสุกเบิดพี่น้องเฮาจังค่อยเอามา ปรุง นะคะบัดนี้ถามว่ามันเก็บได้โดนบ่เราที่เราไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียเนี่ยมันเก็บได้โดนบ่นะคะมันก็เก็บได้ถ้าเฮาบ่ใส่ตู้เย็นก็อยู่ได้นานเหมือนกันนะคะถ้าเฮาบ่เอาซ้อนหรือว่า เอามือเอาหยังที่สกปรกซ้อนที่สกปรกมาตักนะคะ แต่ถ้าเฮาเอาซ้อนที่สะอาด แบ่งออกไปกินนะคะบ่เป็นเดนนี่เฮาสามารถปิดไว้แล้วก็เอาไว้นอกตู้เย็นนี่ก็ได้เป็นเดือนๆคือกันนะคะแต่ถ้าเฮาอยากกินเก็บไว้โดนเฮาเอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องใส่ตู้เย็นไว้แบ่งออกมากินเทื่อละน้อยนี่ได้ปลาร้านี่บ่ได้สุกนะคะเป็นปลาร้าดิบแต่ วัตถุดิบคือสุกเบิดนะคะอันส่วนประกอบนี่สุกเบิดนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเป็นหอมแดงเป็นกระเทียม นะคะสุกเบิดเฮาคั่วเฮาหยังเรียบร้อยแล้วเฮาจังค่อยมาปรุง นะคะอันก็เลยเก็บได้โดนแน่ นะคะโดนนี่หมายถึงว่าเฮาบ่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะถ้าใส่ตู้เย็นอยู่ได้นานหลายเดือนนะคะพี่น้องผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะยายบลจะเฮ็ดประมาณ แต่ละชุดนะคะ แต่ละชุดยายบลก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละนะคะ100กว่ากระปุกหรือ200กระปุกนะคะถ้ามันเบิดแล้วเฮาก็จะเฮ็ดไว้อีกต่อนะคะผู้ใดสั่งมาก่อนก็ได้ไปก่อนผู้ใดสั่งมาทีหลังของหมดแล้วก็เฮาก็เอาเฮ็ดของใหม่ให้ไปอีกนะคะพี่น้องให้ไปแบบ ตามคิวหรือว่า ต่อคิวกันไปนะคะผู้ใดมาก่อนให้ของที่เฮ็ดก่อนนี่ไปนะคะผู้ใดมาทีหลังหมดแล้วเฮาเฮ็ดให้ใหม่นะคะเพราะว่าของเฮาจะไม่ตุนไว้นานเกินนะคะพี่น้องจะบ่ตุนไว้นานเกินประมาณนี้เนาะถ้าผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องบัดนี้อยากได้ไปซิมหรือว่าอยากได้ไปอยู่ไปกินจะอยู่ใน เมืองไทย อยู่จังหวัดใดก็ได้นะคะ ยกเว้นสมุทรสาครเด้อพี่น้องเด้อสมุทรสาครนี่คือยายบนจะไม่ส่งนะคะบ่ส่งเพราะว่ามื้อนี้เอาอาหารการกินเอาข้าวสารส่งไปให้ลูก ปรากฏว่าเคอรี่ไม่รับส่งนะคะพี่น้องเคอรี่บ่รับส่งแต่ว่า ไปรษณีย์ไทยได้เนาะเฮาไปส่งไปรษณีย์ไทยได้นะคะสำหรับ สมุทรสาครนะคะพี่น้อง สำหรับสมุทรสาครได้อยู่บ่ได้ ยายบนจะไปส่งไปรษณีย์ไทย ถามว่าเฮาส่งนี่ การที่เราส่งนี่เฮาส่งแบบใดเฮาส่งด่วนเด้อค่ะเด้อเฮาจะส่งด่วนให้ทุกรายการเลยนะคะมีค่าบวกส่งนี่ อันนี้มันหนักเนาะอันนี้มันหนักถ้าผู้ใดสั่งมายังกระปุกละ50 บาทนี่บวกค่าส่ง80 บาทนี่เจ้าสิสั่งมา ครึ่งโหลก็สั่งนะคะยายบนจะบวก80 บาท เจ้าสั่ง2กระปุกก็บวก80 บาทพี่น้องเพราะว่าหยังว่าตีคือเฮา ซื้อกล่องนะคะซื้อกล่อง ค่าส่ง ค่าห่อหุ้มนะคะอีหยังคือเฮาออกเองเบิดอันภายใน80 บาทนี่นะคะ แต่ส่วนมากนะคะสองแม่นสองกระปุกได้มันก็อยู่ที่67 บาทพี่น้อง67 บาท สองกระปุกนะ ถ้าสามกระปุกสี่กระปุกเกินไปเขาก็สั่งน้ำหนักมันนั่นล่ะเขาก็เลยเอาแบบว่า หลายก็สั่งหน่อยก็สั่งเอา80 บาทคือจะลงโตถึงยายถึงมันถ้าผู้ใดสั่งมาหลายมันเกินก็ ยายบนออกเองจังซี่นะออกเพิ่มเองจังซี่นะแต่ว่าผู้ใดสั่งมาสามกระปุกสี่กระปุกนี่ลงโตเป๊ะนะคะพี่น้องค่ากล่องกับค่าส่งเบิดพอดีนะคะ80 บาทเฮาคำนวณเบิ่งแล้วเรียบร้อยนะคะก็เลย เอาตามนั้นนะคะตั้งแต่ใดแต่ไรมาในการบวกค่าส่งนะคะ80 บาทนะคะแม่นจะเครื่องโหลหรือโหลหนึ่งก็สร้างยายบนบวกค่าส่งแค่80 บาทนะคะ กระปุกละ50 บาทพี่น้องกระปุกละ50 บาท ช่วงนี้ บ่ได้รีวิวขายบ่ได้อันนี้ขายแต่ก็มีขายแต่ก็มีให้บริการอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ2-3มื้อในการหมกมุ่นทำตัวนี้นะคะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยจักคลิปมื้อนี้เพิ่งจะเจอกันนะคะเพราะว่าตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านี้หลังจากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหดผักหดหยังเรียบร้อยแล้วนะคะอาบน้ำอาบในยายบนก็ออกไปที่ตลาดอำเภอเมืองยางนะคะไปเอาของไปส่งไปรษณีย์นำ เอาของไปส่งไปรษณีย์แล้วก็ไปซื้อ กระปุกนะคะ มาบรรจุ ปลาร้าบรรจุพริกปลาทูของเฮาแล้วก็จะได้บอกกับ FC หรือว่าลูกค้านะคะที่รอนะคะที่รอ จะสั่งนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ ลูกค้าขาประจำนะคะพี่น้องลูกค้าขาประจำของเฮาผู้ใดสนใจนะคะก็สั่งเข้ามาได้สำหรับคนที่สั่งมาแล้วเดี๋ยวยายบลจะไปเบิ่งในข้อความใน message นะคะว่าใครสั่งอะไรมาบ้างนะคะก็ต้อง หนึ่งละก็ขอบคุณคุณพี่วราพรหรือว่าพี่อ้อนะคะอยู่ทางเชียงรายนะคะสั่งมาเรียบร้อยหลายคนอยู่เดี๋ยวยายบลจะไปเข้าไปเบิ่งให้นะคะแล้วก็ มีลูกค้าเจ้าหนึ่งนะคะเพิ่นเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วเพิ่นจะเดินทางกลับ ประมาณต้นเดือนกุมภานะคะเพิ่นอยากได้ผ้าพันคอพูนยายบลเอาเก็บใส่ถุงใหญ่ใส่กล่องใหญ่ขึ้นไว้ทั้งหลังตู้นะคะเพราะว่าช่วงปีใหม่วังหันญาติพี่น้องมาหลายบ่มีบ่อนนอนยายบลก็เลยแบบว่าเก็บให้เรียบร้อยนะคะก็เลยยังบ่ทันเอาออกมาถ่ายรีวิวสีนะคะสีผ้าพันคอให้เพิ่นจะสั่ง4ชุดนะคะ4เซตนะคะเดี๋ยวจังไหนยายบลจะ ถ่ายให้เพิ่นแล้วก็จะส่งไปทาง WhatsApp ให้เพิ่นได้ฮู้นะคะว่า มันมีสีใดแน่ที่เพิ่นอยากได้จังซี่นะมันมีบ่จังซี่นะพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อถ้าผู้ใดเข้ามาในเมืองไทยเราอยากออกไป อยากเอาไปไว้ใส่อยู่เมืองนอกนะคะสำหรับผ้าพันคอกับหมวกนะคะกับชุดหนึ่งเซตหนึ่งกับ800 บาทนะคะบวกค่าส่งพร้อมเรียบร้อยนะคะส่งแต่ในไทยเด้อพี่น้อง อาหารการกินเฮาก็ส่งแต่ในไทยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ส่งต่างประเทศนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดเข้ามา ในประเทศเฮาแล้วนะคะอยากจะ ได้เอาไปกินเมืองนอกเมืองนากะ แล้วแต่ความสามารถว่าจะเอาไปได้บ่นะคะพี่น้องจังใดก็ฝากกันแล้วกันนะคะสำหรับ วันนี้นะคะเฮามารีวิวหรือโพสต์ขาย สินค้าของเรานะคะอาหารการกินนะคะเป็นปลาร้าบองนะคะปลาร้าทรงเครื่องยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็น้ำพริกปลาทูพริกแมงดานะคะพี่น้องฝากไว้แน่สำหรับท่านใดอยากจะได้ติดต่อสอบถามได้นะคะ เบอร์ยายบลหรือจะเข้าไปที่ Facebook นะคะถ้าเข้าไปที่ Facebook ก็พิมพ์ว่าบนเลื่อยไทยสงนะคะพี่น้องอันรูปโปรไฟล์ รูปเดียวกันกับ รูป YouTube เด้อรูปโปรไฟล์ YouTube เด้อพี่น้องเด้อบนเลื่อยไทยสงเพราะว่ามันมีอยู่ 2-3 เฟซเด้ของยายบลแต่ว่าคือเฟซหมู่นั้นมันเป็นเฟซเก่าเฮาเข้าบ่ได้เพราะว่าลืมรหัสก็เลยบ่ได้ใส่โดนแล้วก็เลยเฮาก็ใส่เฟซ ชื่อบนเลื่อยไทยสงชื่ออย่าไปพิมพ์อุบลเด้อพี่น้องบนเลื่อยไทยสง บานี้ถ้าผู้ใด เข้าบ่ได้หรือว่าอยากจะสอบถามนะคะก็สอบถามเขามาได้ที่ 0982804063 นะคะนี่คือเป็นเบอร์มือถือของยายบลนะคะ 982804063 นะคะ หรือจะไปที่ไลน์นะคะไลน์กับดีเจเบญจมาศแล้วก็ add เบอร์โทรเข้าไปนะคะ 0982804063 นั่นแหละพี่น้องอ่ะฝากไว้ในกันแล้วกันท่านใดอยากจะได้ ปลาร้าบองปลาร้าสับน้ำพริกปลาทูพริกแมงดาสั่งได้เลยนะคะ จัดส่งให้รวดเร็วทันใจนะคะ ส่งด้วย EMS บวกค่าส่ง 80 บาทพี่น้อง เอาล่ะเนาะซ้ำนี่ละพี่น้องมาแนะนำมาฝากสินค้าเจ้าของ ปลาร้าบองยูทูบเบอร์สูตรยายบลบ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่น้อง